สวัสดีค่ะ พบกับเพจขอขอ Review วันนี้ขอขอจะพามาแนะนำลิปจิ๋วตัวดังในโลกออนไลน์กันจ้ามาดูกันซิว่ามันจะจึ้งจริงอย่างคำล่ำลือไหมไฮทุกคนดูหน้าขอขอคือแบบว่าจมูกก็สั้นเป็นคมอะขนตาก็ยาวยาวคือครบแล้วแต่ว่าแทน แทน แทนทำเอฟเฟกต์เองจ้าปากคอคอก็คือซีดไปไหนอะต้องตบสักทีแล้วมั้งให้เลือดมันฝาดเนาะแต่ว่าไม่ต้องห่วงเรามีลิปดังขอขอไป F มา มาดูกันซิว่ามันจะดีไหม นี่คือ Lip Lover Matte Lip Color เบอร์ ศูนย์สาม ขอขอไปแบบว่าหยิบมาก็คือบอกเขาบอกว่ามันดีนักดีหนาเนี่ยเรามาลองกันหน่อยซิมันจะดีจริงไหมหอยแกมันอันเล็กไปปะเล็กจริงๆแล้วคือแบบเล็กจิ๋วมากแต่ว่าแม่ค้าบอกจิ๋วแต่แจ๋วนะจ๊ะเออแล้วก็แบบมันลองดูกันซิมันจะจริงหรือเปล่าเราท้าทายไงอะเปิดมาก็คือหัวแปรง applicator คือจะเป็นแบบนี้นะคะกลิ่นก็แบบว่าอืมละมุนละมุนเหมือนขนมขนมมันหวานนิดนึงนะอะมาดูปากก่อนทาเออซีดเนาะอะเริ่มทาจิ้มจุ่มกันอืมโอ้ทาไปปั๊บ สัมผัสก็คือแบบนุ่มๆเนียนๆเหมือนลิปซาตินก็คือแบบ ก็มีความแห้งเนาะมันเป็น matte อะนะทุกคนจะหวังให้มันมา gloss ก็ไม่ได้นะคะแต่ว่าแม่ค้าเคลมว่าไม่ติดแมสแล้วก็ติดทนนานกินข้าวก็ไม่หลุดอุ้ยหลังทาก็คือสีสวยเบอร์ศูนย์สามอะแก สีเข้ากับหน้ามากเลยเอออะเรามารอเวลากันซีเขาบอกว่าต้องรอแป๊บหนึ่งก็คือนับแค่หนึ่งถึงห้าเองหนึ่งอ่ะสองอ่ะสามสี่ห้ามาดูกันเม้มเม้ม เอามือแตะเออไม่ติดมือแล้วหนึ่งเอ๊ะแต่ว่า <laughs> มันต้องกระดาษทิชชู่สิจ้ามันถึงจะรู้ว่าติดหรือเปล่าเอามาเมมใส่กระดาษทิชชู่อึ๊บ เฮ้ย กระดาษทิชชู่มันไม่ติดเอ๊ะมันแค่การเมมหรือเปล่าไหนมาถูๆกันสิถูๆจุ๊บๆเฮ้ยไม่ออกไม่ออกอะจุ๊บอีกทีนึงฮะ คุณพระคุณเจ้าอย่างนี้ก็คือแบบสบายใจแล้วนะใส่แมสก็คือสวยไม่มีเลอะไม่มีเธอกินข้าวก็ไม่หลุดจูบผู้ชายก็ยังไม่หลุดเลยนะจ๊ะใครสนใจไปเลยจ้า Lip Lover ของดีบอกต่อจ้า จบไปแล้วสำหรับการรีวิวของขอคอนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด follow กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เพจของเรากันต่อไปด้วยนะคะอย่าลืมไปติดตาม TikTok กันด้วยนะขอบคุณที่รับชมค่ะ